ทำไมพระพุทธองค์ จึงทำให้หม่อมฉันได้รับความอับอายอัปยศ ด้วยการเที่ยวบิณฑบาต ขอข้าวขออาหารอย่างนี้ พระพุทธองค์เป็นถึงเชื้อสายกษัตริย์ หรือเข้าพระทัยว่า หม่อมฉันไม่สามารถจัดภัตตาหารถวายพระพุทธองค์กับพระสงฆ์ได้ทั่วถึง
พระบิดาเมื่อเราบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ เวลานั้นการเป็นขัตติยศากยวงศ์ได้สิ้นสุดลง และประดิษฐานอยู่ในพระพุทธวงศ์ตั้งแต่นั้นมา การออกบิณฑบาตจึงเป็นไปตามจารีตประเพณีของพระพุทธเจ้า แม้พระภิกษุสงฆ์ก็ปฏิบัติตามสายพระพุทธวงศ์นี้ ขอพระบิดาตั้งใจสดับธรรมเทศนาเถิด บุคคลเมื่อยังยึดมั่นอยู่ เพลิดเพลินอยู่ในรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ ก็ต้องถูกมารมัดไว้ ต้องจมอยู่ในกองทุกข์ทั้งมวล เมื่อไม่ยึดมั่นไม่เพลิดเพลินจึงพ้นจากบ่วงมาร จึงพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง
วันพรุ่งนี้ หม่อมฉันขออาราธนาพระพุทธองค์ และพระสาวก ไปรับอาหารบิณฑบาตในพระราชวังด้วยเถิด นับแต่พระพุทธองค์ เสด็จมายังพระราชวัง หม่อมฉันและมหาประชาบดีได้ฟังธรรมก็บรรลุธรรมสูงขึ้นไปตามลำดับทุกวัน จนวันนี้วันที่3แล้ว พิมพาก็ยังไม่ยอมเข้ามาพบพระพุทธองค์ เฝ้าแต่เศร้าโศกอยู่แต่ในห้อง หม่อมฉันขออาราธนา ให้เสด็จไปโปรดพิมพาผู้เคยเป็นชายาของพระพุทธองค์ด้วยเถิด
พระบิดา เราจะไปโปรดพิมพาและเราจะนำพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องซ้ายและขวาไปด้วย
เหตุใดพระองค์ถึงไม่มีความเมตตาปราณีพิมพาผู้เป็นชายาของพระองค์ แม้แต่ตอนออกบรรพชาก็เสด็จไปโดยไม่บอกกล่าว หม่อมฉันมีความผิดอะไร หากว่าหม่อมฉันมีความผิด แต่ราหุลลูกของเราที่เพิ่งประสูติในวันนั้นมีความผิดอะไร พระองค์จึงทอดทิ้งไว้ให้ไร้พระบิดา
พิมพา เจ้าอย่าได้เศร้าโศกไปเลย เรากระทำไปก็เพื่อช่วยเหลือเจ้าและทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ พิมพา เจ้าเกิดมาเป็นคู่บารมีกับเรา เป็นผู้มีคุณในการสั่งสมบารมีของเรามาหลายภพหลายชาติ บัดนี้เจ้าจงพิจารณาให้เห็นชาติภพทั้งหลายเหล่านั้นตามความเป็นจริงเถิดว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความเจ็บไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความตายไปได้ เราต้องมีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันทั้งสิ้น เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด เราจักทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วเป็นบุญหรือเป็นบาป เราต้องได้รับผลกรรมนั้น